จิตจิตเมืองนนท์ครับ
อืมไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาสามอาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
ซ้อมจิตเมืองนนท์ครับ
มีใครเป็นคู่บ้างคู่ซ้อมแล้วบ้างที่นั่น
หลายคนครับช่วยๆกัน
เจ้าพวกในค่ายเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบสี่ครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณห้าห้าสิบหก
อืม เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับทานเมืองเล็ก
ครับ
เคยเจอกันมายัง
เคยเจอมาสี่ครั้งครับ
สี่ครั้งเป็นไงบ้างทั้งสี่ครั้ง
ชนะสามแพ้หนึ่ง
อ๋อชนะสามแพ้เขาหนึ่งครั้งเขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ปะ
ครับ บูครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ไม่บูครับ
ก็ค่อยๆไปเรื่อยเนาะ
ครับ
แล้วก่อนปิดโควิดนี่เราต่อยไว้ที่ไหน
ผมกลับมาต่อยแล้วไฟต์หนึ่ง
อ๋อกลับมาตอน
ต่อยโอลี่เล็ก
ตอนเปิดนี่ต่อยแล้วใช่ป่ะวันนั้นต่อยที่
บูอารีนาเสมอครับ
บุรีนาวันนั้นเป็นเสมอกันมา วันนั้นเวทเท่าไหร่ที่ต่อย
ร้อยสิบห้า
แล้วแล้ววันนี้
ร้อยสิบสามครึ่ง
สิบสามครึ่ง
ครับ
แล้วเมื่อกี้เราเข้าได้เข้าลองสอบแล้วเป็นไงบ้าง
เกินอยู่ปอนด์กับนิดนึง
อ๋อปอนด์นิดๆไม่ถือว่าไม่มีปัญหานะ
ไม่น่าจะมีปัญหา
อืมอย่างไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโล
ประมาณห้าโลได้
ห้าโลได้ เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดเลยกี่ไฟต์แล้วครับ ประมาณที่ต่อย
หลายร้อยครับ
แบบเป็นร้อยนะ
ครับ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
สุราษฎร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ก็วันนี้ครับ ช่องทูครับ ช่วยแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
อย่างที่แน่นอนนะ
ครับ
ครับผมผมว่าน้องชาย
ครับ
น้องชายปล่อยเท่าไหร่นะห้าสิบเท่าไหร่นะ
ห้าสิบหก
ห้าสิบหก
ไอ้นี่หกสิบห้า
เคยมีใครต่อน้ำหนักไหม
ไงครับ
เอยเออเออต่อต่อยกับสามหมื่นวันนี้ใครต่อเราต่อปะ
ครับ
เออเราเคยต่อกันจะจะไหมที่ผ่านมา
ครั้งล่าสุดต่อครับ
เราต่อหรือเขาต่อ
เราต่อ
อ๋อก็ตอนหนึ่งมั้งวันนั้น
อันนั้นก็ปหนึ่งเหมือนกัน
ตอนหนึ่งวันนี้ตอนหนึ่งเนาะ
ครับ
โอเค แต่ครั้งล่าสุดใครชนะเราปะ
ผมครับ
อ่า แล้วเราไปแพ้เขาครั้งไหน
ครั้งแรกเลยครับ
อ๋อแพ้ครั้งแรกแล้วสามครั้งหลังชนะรวด
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ผมสถานเล็กเพชรยินดีครับ
อืมไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ไฟต์นี้ซ้อมเดือนกว่าครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ค่ายมวยเพชรยินดีครับ
มีใครเป็นคู่ปั้มคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มีไก่ป่า มีแพรวพราวแล้วก็มีต่างชาติครับแล้วก็มี
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะ
เพื่อนในค่าย
อืมตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
อายุยี่แปดย่างยี่สิบเก้าครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณร้อยยี่สิบห้าครับ
อืมน้ำหนักปล่อยๆนะประมาณกี่กิโล
ก็ประมาณห้าสิบหกครับ
ห้าสิบหกนะ เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวย มวยเดินครับ มวยบู๊ครับ
แล้วอย่างนี้เราเจอกับเพชรสมจิต
ครับผม
เคยเจอกันมาแล้ว
เคยเจอกันสี่ครั้งครับชนะครั้งหนึ่งแพ้สามครับ
สี่ครั้ง แพ้เขาหมดเลย เหลือชนะเขาครั้งเดียวแพ้เขาทั้งสามเลย
ครับ ให้ไปก่อนครับ
เป็นมวย อืมเป็นมวยยังไงเขาเป็นมวยยังไงสไตล์
เพราะมวยฝีมือครับ จุกจิกครับ
แล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
จังหวะก็เดินนะครับ
เราไปตามสไตล์นะ ครับ ตอนนี้คือต้องเอาคืนให้ได้บ้างละ
ครับ
ยังเปิดโควิดมานี่ได้ต่อยบ้างยัง
ยังไม่ได้ต่อยครับตั้งแต่ต่อยกับลุงนาราซี่โครงหักก็พักมาหกเดือนครับ
อืมก็คือก็จะจอยปล่อยก่อนปิดโควิดแล้วก็พักเลยวันนี้เราเป็นไงผลที่ชนะชนะเรา
ครับผม ครับ ก็ชนะลุงนารายณ์
แล้วก็หยุดยาวเลยวันนั้นเวทเท่าไหร่
ครับ ร้อยสิบสองกับร้อยสิบครับ
อ๋อเราต่อ
ครับลุง
แล้ววันนี้เราต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบสามครึ่งกับร้อยสิบสี่ครึ่งครับ
สิบห้า อ๋อต่อกันอีกปอนด์หนึ่ง
ครับ
อืมแล้วเราอย่างไฟต์นี้เราคุมมาประมาณกี่กิโล
ประมาณสี่โลห้าโลครับ
เราต่อยมวยมาทั้งหมดประมาณกี่ไฟต์แล้วครับประมาณ
สามร้อยกว่าครั้งครับ
สามร้อยไฟต์แล้วอย่างไฟต์นี้ถ้าเกิดเข้าไปสอบเราจะมาเกินหรือมาขาดจะมาพอดี
ได้แล้ว
คิดว่าถ้าเข้าไปสอบเนี่ยน้ำหนักเราจะมาแบบไหนเกินหรือขาด
น่าจะเกินอยู่ประมาณจุดห้า
อ๋อคือแบบมาสบายๆใช่ไหม
ครับผม
อืมอ่ะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
อุบลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้นะ
กับให้ชาวอุบลซอยเสียดูกำลังใจผมนะครับวันนี้ผมสถานเมืองเล็กมากเกินร้อยแน่นอนครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชาย
ไปปล่อยเท่าไหร่นะน้ำหนัก
ห้าห้าสิบหกครับ
ประมาณห้าหกเราเจอไฟนี้ไฟห้าเนาะ
ไปที่ห้า
ครับ